สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมนี่มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆก็สิบ่ได้พลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะจ้ะหรือว่าจะคอมเมนต์มาคุยกันทักทายกันเล่นก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องใต้คลิปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้หนุ่มขอนแก่นว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า หนึ่งมิถุนาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเนาะหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้ะพี่น้อง บนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าให้เก้าสามเก้าห้าเก้าหกเจ็ดหกแปดสามแปดห้าแปดเก้าเจ็ดแปดว่าซั่นจ้าข้างล่างเพิ่นก็สามศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์สามห้าสามเจ็ด สามสี่และสามหกว่าซั่นจ้าจากแนวทางของหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้าอันนี้งวดที่แล้วยายไพศรีเก่าลงให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้ พฤศสิบหกพฤษภาว่าซั่นจ้าวิ่งหนึ่งล่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เข้าหนึ่งสี่ว่าซั่นจ้ามาเบิ่งงวดหนึ่งมิถุนาเลยพี่น้องเนาะหนึ่งมิถุนาว่าซั่นเพิ่นบอกว่าให้วิ่งสี่ล่างเด้อจ้าพี่น้อง สี่ล่างว่าซั่นเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็ ลองพิจารณาไว้เบิ่งไว้ก็ได้เนาะจ้าเนาะ ถ้าเพิ่นเข้าเนาะจ้าพี่น้อง แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้เจาะใจลุงหวังว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเข้าสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ เขาวิ่งเจ็ดแล้วก็เข้าเจ็ดเก้าว่าซั่นเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้า เจาะใจลุงหวังเพิ่นบอกว่าเด่นว่าซั่นเหนือใต้กะ เจ็ดกับหกว่าซั่นจ้าฟันเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ สองตัวเพิ่นก็มีกู้เงินว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดหกสามหกสี่หกห้าและหกเจ็ดว่าซั่นจ้าขุมทรัพย์เพิ่นสามตัวก็มีหกเจ็ดสามว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางเจาะใจลุงหวังเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้สูตรบนว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เก้าเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า หนึ่งห้าตัวเดียวแขนแขนป้าป้าชาแนลว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าหนึ่งหาตัวเดียวแขนแขนบนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้หนึ่งมิถุนาล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะแล้วแต่ดวงของเอ็ด แล้วแต่ดวงเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งเพิ่นเลยจ้าเพิ่นให้ล่างเพิ่นให้มา แปดเจ็ดแปดเก้าแปดสี่เก้าสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าสี่และสามสี่ ยายไพศรีอยากให้พี่น้องพิจารณาตัวนี้เบิ่งเลยเนาะจ้ะเนาะใกล้ๆมือจังสิบอกเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ลุงนินว่าซั่นลุงนินสายซิ่ง เลขไม่ชอบห้าสี่สี่ห้าใครชอบจัดไปว่าซั่นจ้าเนาะเพิ่นบอกว่า หนึ่งมิถุนาเพิ่นบอกว่าหนึ่งมิถุนาหกสี่ให้ตัวเดียวคือหาสี่สี่หาว่าซั่นจ้าจากแนวทางของลุงนินสายซิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ข้างบนเพิ่นเนาะจ้างวดแรกเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้มาเก้าเจ็ดงวดนี้เพิ่นให้มาหาสี่สี่หาเนาะจ้าจากแนวทางของลุงนินสายซิ่งเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดก่อนว่าซั่นจ้านี่เด้อแนวทางเพิ่นว่าของแอดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สามตัวบนว่าซั่นเพิ่นให้มาห้าเก้าห้าสี่เจ็ดห้าสี่ว่าซั่น เจ็ดสองเก้าเจ็ดสองสี่เจ็ดเก้าสามสี่เจ็ดหนึ่งว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็ห้าสี่สองสี่หกสี่สี่เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเก้าสามสี่สี่และสองสองว่าซั่นไทยหนึ่งมิถุนาว่าซั่นจากแนวทางของแอดก่อนเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้ได้เนาะจ้ะเนาะคันบ่บ่ชอบก็ผ่านเนาะจ้ะพี่น้องต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดสินโคราชว่าซั่นงวดนี้เพิ่นมาให้ฮอดสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ แอดสินโคราชเพิ่นบอกว่าชุดเน้นเพิ่นก็สามแปดเก้าว่าซั่นจ้ะ สามตัวเพิ่นก็มีสามสามแปดสามสามเก้าสามแปดเก้าสองตัวเพิ่นก็ สามแปดสามเก้าและแปดเก้าว่าซั่นชุดเน้นอย่าลืมเด้อพี่น้องชุดเน้นเพิ่นก็สามแปดเก้าเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางของแอดสินโคราชเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาแล้วจ้าวิ่งบนตัวเดียวว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะวิ่งบนตัวเดียวของสอเมืองชัยงวดนี้เพิ่นให้บนมาพร้อมเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าวิ่งบนสี่ตัวเดียวว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้เจ็ดเข้าเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นให้สี่เด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมเด้ออย่าสับสนเนาะจ้าข้างบนกับข้างล่างบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะข้างล่างเพิ่นอาจจะให้ศูนย์มาเนาะจากจากแนวทางของสองเมืองชัยเนาะพี่น้องเนาะลงให้มื้อวานนี้เนาะจ้ามื้อนี้เพิ่นให้วิ่งบนตัวเดียวมาคือสี่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดฝนเนาะซ่านจ้าแอดฝนสิบล่างว่าซ่าน สิบหน่วยล่างว่าซ่านจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เข้า เข้าตะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงวดนี้เลยจ้า ล่างค่ะประสานเพิ่นว่าเนาะของทางของแอดฝนเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็มี สามสี่หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์สองเก้าสามว่าซั่นจ้า จากแนวทางล่างของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางแอดฝนเนาะจ้ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้น้องเฟ่ว่าซั่นจ้าน้องเฟ่งวดที่แล้วเพิ่นให้เขาวิ่งเนาะพี่น้องเนาะบนล่างว่าซั่นเขาหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะของน้องเฟ่เนาะจ้ะเนาะเขาหนึ่งออกหนึ่งสี่เนาะจ้ะเนาะ งวดนี้จ้าเพิ่นบอกว่าบนล่างว่าซั่นศูนย์กับสามมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าจากแนวทางของน้องเฟ่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้วิ่งบนว่าสั้นจ้าวิ่งบนของแอดระเด่นเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดถ่าเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้ได้เนาะจ้าเนาะวิ่งบนว่าสั้นสามกับสี่มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั้นรับประกันมา ตัวล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั้นจ้าแอดระเด่นเนาะข้างล่างข้างล่างเพิ่นบอกว่าศูนย์กับสามมาตัวใดตัวหนึ่งมามาตัวล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะว่าสั้นจากแนวทางของแอดระเด่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะผู้ใดถามแนวทางวิ่งของแอดระเด่นอยู่กะ แคปหน้าจอไว้ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขนางฟ้าว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าเนาะแอดนางฟ้าว่าสั้นงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าโตกลับเนาะพี่น้องเนาะ เข้าโตกลับเพิ่นให้เก้าเจ็ดมันออกเจ็ดเก้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะมาเบิ่งงวดนี้เลยจ้าเลขเด่นเพิ่นว่าสั้นแอดนางฟ้ามีสี่ห้าแปดเก้าศูนย์ว่าสั้นจ้าเพิ่นก็มาจับให้เนาะสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์แปดแปดแปดเก้าและแปดศูนย์ว่าสั่นจากแนวทางของแอดนางฟ้าเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดติดตามแอดนางฟ้าอยู่ก็แคปหน้าจอได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ดับสายแข็งของอาจารย์ธเนศว่าสั่นจากงวดก่อนดับ W เนาะจ้าเพิ่นก็บอกว่า W ออกออกหนึ่งสี่เนาะจ้าเนาะงวดนี้หนึ่งมิถุนาดับสายแข็งกับสี่กับแปดคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะดับสายแข็งของอาจารย์ธเนศเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็บอกว่าหลุดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ล่างเน้นๆว่าสั่นจ้าเพิ่นบอกว่าห้าสี่ว่าสั่นจ้าเน้นๆล่างตัวเดียวขอให้เฮงๆว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ จ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าเนาะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะจ้าเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ยายไพศรีเอามาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาล้วนแต่เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะมักกะ จัง ติดตะจังมักกะจัง ซื้อเนาะจ้าคันบ่มักกะผ่านได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะ กาไทยกาขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า